It's hard for me to let go, but I think that I'm finally feeling good again. So hard 'cause I loved you, but I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing. Oh, oh. I'm finally healing from you. I'm finally healing. I know I make mistakes, don't mean to come off hardy. Just an imperfect person in this imperfect world. But I'm learning my way on earth. This maze that I'm running through now, when I think of you, I'm fine. See a picture of you, it would eat me alive. But now when I think of you, I'm fine. And all of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken. I needed a sign, and this is the sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. Oh, I'm finally healing from you. I'm finally healing.
เฮ้ย สูนี่ ขี่ Ducati อ้วน บักอ้วน อยู่บ้านเด้อมึงอ่ะเด้อ เข้าบ้านแล้วมึงอ่ะ นี่เหรอสวัสดีครับ
ครับ
ไปไส
ไปคน
ฮะ
มานำกันบ่
มาผู้เดียวครับ ไปไสนี่
จะไปเติมแก๊สไปธนาคารน้ำ
โอ้ ครับครับ
กูได้ครับ
มืออื่นครับนี่เลย อืม เบิ่งดูเบิ่งดูสู้ดูเปิดเปิดเฮ้ย สู้นี่สู้นี่ พอพอละพอละ
คนอาการตีเบ็ดอยู่
อีหยังเนอะอัด
ไก่
เฮ้ย ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา โอ้ย สู้กันได้เนาะโอ้
ลองเบิ่งหน่อยหมู่บ้านมันเป็นไง
ได้ไหมล่ะกัน
แม่นแม่นแม่แม่นตัวนี้แท้ติ
จักเดี๋ยวเฮาว่ามันตัวนี้นะ
หูจักเงีย
มันมียาวอีกตัวหนึ่งอยู่ทางฝุ่นแม่นบ่
เพิ่งมาลองเบ็ดนี่ครับ เที่ยวแรก ตรงนี้ปลาคอหลาย <coughs> เที่ยแรกเนาะนี่ <laughs> ติดตกเป็นบ่วะ อืม โอ้ย โอ้โห เฮมนี่ คือพันกันลุมอุ้มบางที อืม <laughs> โอ้ย โอ้เที่ยแรกครับบ่ไหว เขาเฮ็ดจั่งใดนะ จั่งซี้เปิดแล้วจั่งใด สาธิตเบิ่งแหน่
ปล่อยไปเลย
อืม
ดึงแห้งก็ได้ ส่วน
อ๋อ โอ้ ไปไกลอยู่ตั่วล่ะ
ไกลครับเด้เบียดหลอกเบียดมัน หลอกมันจัด
ติดแต่ว่าเราเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
อืม
โอ้
ปลาหน่อยมันตื่น เอ้าสวบ
<laughs> น้อยน้อยอยู่เดะเนาะ
อืม มาประมาณนี้
บ่ได้กดอิหยังเลยปล่อยไปเลยติบัดนี้
กด อ่าอ่า นี่เสียกเฮาเสียกเฮากดเสียกไว้นำ
เออ ต ตอนอันนั้นนะ โอ้ ปล่อยไปเลยบ่ต้องอิหยังเลย
ปล่อยไปเลยกดกดเพื่อเสียให้มันสะบัด
อืม
ตึม
ป๊าด ไปไกลแท้
ตึมบ่ตึมไหม มันการสวบอยู่นี่เดี๋ยวมันเล่าล่างมาติดเคี้ยวผักบุ้ง
อืม
แต่ว่าถ้ามันได้ฟูแล้วเบรกให้ไว้เลยบีบเสียกไว้เลย
อืม
ถ้าดังฟู ประมาณนี้
เปิดปึ๊บ
อุ้ย
นั่น <laughs>
แห้งหลาย
โอ้ อันแรงหลายสิเป็นจั่งซี้
อืมอืม
อืม
รอบมันจัด
ได้ซาวเลย <laughs>
อืมได้สาว รอบรอบมันจัด
อ๋อ อัน อันนี้ก็ปรับ ปรับได้แม่นบ่นี่หรือว่าอิหยังแต่ว่าส่ำนี้พอดีแล้วแม่น
อืมปรับได้ปรับได้ อืมทำนี่พอดีแล้ว
อืม จักบาทนี่ล่ะ
น่าซื้อมาถึงลอกถึงคันมันน่าซื้อมาสองชุดมันเป็นหมื่นอ่ะ
ป๊า <laughs> อันเนี้ย
ซื้ออยู่เกาหลี เออซื้อมาจากเกาห้ลี
โอ ของแท้ของแท้นี่
ขึ้น
<laughs>
เม็กซิมา อันนึงมันเป็น ของของไอ ของตกปลาทะเลอู้แข็งคันนั่นแข็งลอกหยดน้ำตัวนั้นงาม
อือฮึ
น่าบ่ทันได้ใส่อีกเทื่ออยู่
อืม จักบาทล่ะซื้อมาหมื่นคือกันบ่นี่
เออคู่กันอ่ะคู่คู่กัน
<laughs> สายตกปลาเนาะ <laughs> อันละหมื่นเลย
มันต้องให้มันพอดีกับมันถ้ามันถ้ามันดึกไป ดึกไปเฮียบ่ไปแต่หลอกหมุนแล้วมันก็ฟู่
อืม
ธรรมดาถ้าเฮียหนักก็นิ่มสิดึกง่ายหลอกหลอกเบ็ด สะบัดไป อืม
อ๋อ คัน คันเหงี่ย
อืม
คันเหงี่ยมันเบา
หนักมันเออเฮียมันเบา
บัดทีนี้ อันนี้หมุนหมุนเกินอ๋อ
รอบมันจัดเออรอบเออมันเกิน
มันก็เลยยุ่งกันลุ่ม
เออมันได้ยุ่งกันมันต้องมันต้องให้ balance กัน
อ๋อ
ดึกไกลครั้งได้ลอกเวทนี่ ปู๊เสียงไทยเฮียหนักๆนี่โอ้ย
อืม
รอบมันจัด
เออ เริ่มเป็นแล้ว <coughs> จะมีเรืออยู่ลำหนึ่งพร้อมนี่ นั่งเรือตกปลาเลย ว้าว ไปโอ้มาที่นี่ มาตกปลาใหญ่มื้อนี้อยู่บ่ถ้าเบิ่งเด้อ นี่ส่ำนี้ ระวังเงี้ยระวังเงี้ย โอ้ คือบ่ทันวะ หึ หึ ดำ บักดำ อืม พอแล้วพอแล้วพอ อืมอืม อืม ดำ นะ อยู่อยู่ ปลายังวะ เฮ้ยเฮ้ย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ปลาขาว <laughs> เรียบร้อย อู้ เอาแล้ว อู้ ได้ปะ แม่มเนี่ย เรียบร้อยครับ ปาดบ่อยู่อีหลีครับ เบิ่งเด้อเบ็ด เบิ่งดวงเบ็ดเด้อ <laughs> เบิ่งดวงเบ็ด โอ้หักเลย ไม่ ไปนะครับ สรุปแล้วก็ เอามันบ่ได้ตัวใหญ่หลายนะครับ ก็เลย จะปล่อยมันซะจนดวงเบ็ดหักเลย <laughs> ผู้ใดสิไปเอาได้ดวง ไอ้ดวงซ้ำกันหุ่มก็บ่อยู่ครับเดี๋ยวตัวเดียวซ้ำนี้ ตัวซ้ำนี้เอาอยู่อยู่ดวงเบ็ด <laughs> แต่ตัวใหญ่กว่านี้เอาบ่อยู่แล้ว เดี๋ยวไปปล่อยมันดีกว่า บ่รู้สิเอาไปเฮ็ดหยังกินครับตัวซ้ำนี้ตัวเดียวปล่อยมันไว้ก่อน อืม ไปเบิ่งดู
แต่มองว่าไอ้ลวดแต่มันอ่อนไปไหม
อืม ใช่อยู่
มันมีสิทธิ์แบบมันเบี้ยว
อืม <laughs> เป็นตะขุใส่ตาเถอะล่ะ <laughs> อืม โอ้ มีขาวๆอยู่เด้
นี่ฮะ
นี่บ่
ตัว
ต้องการนี่บ่
โอ้ย
โอ้ยังคูคูคูลง โอ้มีอยู่หน่อยหนึ่งอ่ะนะเห็นป่ะ โอ
เห็น้ไข่มันขุลงอยู่เด้ แต่ว่า นั่นแหละ
ก็อยู่หัวเลยบ่
โอ้โห
ว้ายไข่ เบิ่ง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 ไข่มดแดงนะมันไข่ไงแถมพอน ไข่มดแดงนั่น
โอ้สองไข่ใหญ่เลย
อ๋อมันท่านมีหลายเนาะ
เอาเหรอปกติเขาหาย้ำย้ำนี่ติ
อืมย้ำนี่แหละฝนลง
โอ
เล็กน้อย
ต้องต้องมีฝนลงมัน
้
อีกเล็กน้อยมันก็เป็นจริง
จังไงสิมีไข่
อืม
นี่งาหักเลยได้นี่
อ่าถึงมาพี่
ป้าดสามคน
ถึงบ่ไงเก่า
อุ้ยไม่มันใหญ่ขนาดนั้น
ยกน้อง ตำแหน่งพอดีบ่
พอดีอยู่
พอดีเก็บบ่ถึง
ตั้ง ตั้งตั้ง
อุ้ย
โอ้มันแตกขาด้วยวะ
มันโห
โอเคบ่
โอเค
เนาะ
โอ้ โอ้โอ้ โอ้
โอ้
เออข้างหลัง
มันตะแคงอ่ะ
โอ้ ไข่หลายอยู่
ดูกล่อง ดูตัวไม่อยู่นำ
เดี๋ยว
โอ้ยมันก็ได้เป็นเป้งแล้วเนี่ย
ไหนโอ
โอ้เป็นแม่เป่งแล้ว
้
โอ้
ปาด
อืม แล้วมันมันเป็นแม่เป่งเลยที่อยู่นะ
ติดจะโดนแล้ว
มันหางเขาแล้ว
อืม
เนี่ยดึงขาดเหรอ
โอ้มันโตแล้วอ่ะ
อืม
ปาด
นี่คือเป็นแม่เป่งแล้วไม่ได้เป็นไข่แล้ว ที่เอ้ยสิเป็นตก
ปาด
ตำแหน่งไปปลายกันนี่
อุ้ย ไอที่กระเด็นลงก็
เดี๋ยวค่อยเก็บน้ำมัน
โอ้ยนอนขาคน ทำไมมากัดตาคนวะฮะ
มันก็เลือกกันอยู่นะ
ตามจริงเก็บเอาก็ได้อยู่ด้วยนะ มันหล่นมาใส่ประเด็น
ถาเท้าเงี้ยก่อน <laughs> ขู่ใส่หัว
อ่าต่อยมาตัดกัดตาคน
เฮ้ยเอากัดตะขอบตาคนนะครับเห็นว่าแค่ดีดีวะ
เดี๋ยววงแดง
โอ้
โอ้ ยู่เอาหมองปลายยอดเนี่ยมันก็เอาไข่ไว้เนี่ย
อืมมันเอาไว้เนี่ย
เอ๊ะ เอาเลี้ยว
โอ้ยมดแดงกัดลูก
<laughs>
หนีมันแดงเขาเป็นสิมาก็ได้
เร่งคันอยู่เนี่ย
โอ้
ดูดิว้าย ไม่อยู่ยังไงให้มดแดงกัดล่ะลูก
อืม โอ้หลายเลยเนาะ
เขาน้อยเขาหลายหรอวะ
<laughs> เอา
เฮ้ยเยอะเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
ได้ได้
ว้าเดี๋ยวเดี๋ยว
หลาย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  เดี๋ยวโอ้ จะจับโดนมาได้เนาะ
บ้างนี่ไหม
บ้า
ป้า ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ต้องสมครับ
เป็นแม่เป่งซ้ำนี่กำลังดีแล้วนี่
อืมผมพอดี
ขันเป่งเป็นโตแล้วบ่ค่อยนะ
จะเริ่มเป็นโต
ไก่ดักเตรียมพักไก่
อืม
แล้วนะ โอ้ย
มีบ่มีบ่
มีคำนี้ ไอ้ดำๆข้างบนหัวนั่น
โอ้ ใหญ่บ่
โอ้ตะปูฟ้า มันมาหงายเหมือนสิขึ้นคนละมุนลงมานี่ทอด
เหยียบสักบาทนะนะ
ได้หมด้
โอ
หมดพอดีว่าหั่น
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา มันถึงนี้เลย
โอ
โอ้
้
ได้อยู่ได้อยู่
แม่หลายเว้ย
โอ้
โอ้หังนี่แม่หลายครับ
ระวังเด้อนี่ข้างหนึ่งอยู่นี่เด้อนี่หลังนานี่ ข้างหน่อยนี่
ไม่เห็นท่านได้แข็งหางแตก
เห็นปะ
อืมแข็งหางท่านได้แตก
มันบอกทำไมอยู่ไกลแท้
โอ้
ไข่ผ่าเป็นไข่ผ่า
เล่นพ้นแล้ว เอาละ
เรื่องอันข้างล่างเด้อ นี่เป็นไข่ผ่า
ตำแหน่งบอดีออกมา
โอ้ทั้ง
เล่นงานคนวะ
<laughs> มา มาหาตรงนี้เนาะ
หมดแดง เฮ้ย
นี่นอน
ได้บ่
บ่ใครดอก
ได้อยู่ได้ไข่น้อยๆมัน
อืมมีไข่น้อยมั้ย
โอ้หลายเด้อ
เปิ
ไข่ห่อ
ดเดี๋ยวให้แม่มันหนีดิแต่ไม่ต้องคน
อืม
แม่มันเยอะไป
มันสีสมมันสีเหี่ยวใส่ มันไตออก
อืม
ถ้าถ้าไปค้นถึงน้ำมันเหี่ยวใส่ไข่มันสม
โอ้
จะไปใส่น้ำดี
อ่า
เยอะมาก
ไปไปไปเทใส่ไอ้ถาดแป้ง
แม่มันนะ
อืม
ไปไฟใส่ใส่ถาดแป้งป่า
ดีถีบน้ำ
โอ้มันสิบ่ได้
ใช่ล่ะ
เออ
สน จังใดล่ะ
เห็นเลย
ได้ปะ เอ้าว่ามันน้ำเลิกบ่เลิกตัวนี้
ทางนั้นบ่เลิกแล้ว
เบื้องแนวหมุมที่หมุมนั่นก็ขาดด้วยแบ่งเห็นบ่
มุมไหนโอ้เนี่ย
มุมนั่น
นี่บ่
อืม
อ่าโอเคเดี๋ยวบัง
มันอยู่เทิงไว้
เดี๋ยวบังจับไว้
หรือว่ามันต้องอยู่เทิงไว้ มาจับไว้ก็ได้ว่าแต่มันอยู่เทิง
โอ้ขาอหย่างวะ
เอาของมันได้เบิดบ่ หรือเอาได้แค่คนเดียว
มันขา
เอาเอาได้แค่ส่ำนี้จ้ะ
อ่าทีนี้บ่ได้เห็นบ่
อืม
มันค้าเนาะ
มันขาหากมันเดี๋ยวมันเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ มันบ่เป็นมุมอับเนาะมันเลย
มันต้องแยกเข้ามุม
อืมต้องแยกเข้ามุม
หากันเราต้องไปมุมพุ่นเนาะ
อืม
ได้ไง
ฉะนั้นอันนี้ก็สิมีได้กัน
หวกอิหยังก่อ ปลาคอน้อยติ
เรื่องนี้ก็น้อยแต่ว่าขึ้นพร้อมเลย
โอ้
อืม
<laughs> เลียนเข่าเลยติ
ขึ้นมึงบูพุ่น
เลิกบ่นะ
จักลึก
ที่ยังก็หมูไปยังท่าน
เต่าบ่
เออคือ มันบ่ไป เราจะมาเลย เราจะมาไปข้างใน
นี่จริง
ให้ดีมันเข้าอย่าง
อู้อู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหบ่หลุดบ่หลุด
ไม่รู้ดิ
ปลาคอปลาคอ
อ่าตัวเห็นจริงๆเว้ย
ปลาโถ
ลากมาปกฟังเลยบัด
หลุดบ่บ่หลุดนะสาวทันอยู่เด้ว่าหั่น คือบ่บัว
เงียบไปเลยมันมันหลุดออกไปเลย นี่นี่เนาะ
คือจะนั่นนะคือว่า ว่ามันสาวทันอยู่ดิ มาดิ
นี่โอ้โห
ดิ
ตัวงามตัวงาม ตัวงามตัวงาม เดี๋ยวจ้า เอาขึ้นเลยป่ะ
ขึ้นเลยก็ได้โอ้
โอ้กบก็มีบัดนี้
โอ้กบใหญ่พร้อม
เฮ้ย
โอ้ไหนได้บักซ้ำนั่นนี่
โอ้ตัวใหญ่เดี๋ยวกบไหม
กบใหญ่
โอ้
ถุงอยู่ไสแล้วนะโอ้
ห่างชั่วพอป่ะเดี๋ยวผมก็บอกนะ โอ้ไม่เท่าล้น
เด็ดนะ อืม
นี่นะ จะไว้ เฮ้ย เดี๋ยวไปไกลน้ำเลย มือคนของมาเถียง
นั่นนั่น
ไถตัว
ไข่ตัว
โอ้
นี่สถานการณ์แมงดานี่
เอาตัวข้างล่างมาใส่ก่อน เอา มาด้วย
บ่ มึนเถอะวะ
อืมแม่งอันนี้ไหม ใจคนเจ็บถอ
ตัวเดียว
ไอ้ใส่เกงเขา โอ้เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บยังไงเชี่ยมมุกนะ ตาบดีหรอก
อืมมีกระเตา
ก็คิดว่าเนาะ
มันน้ำมันกว้างโพด
น้ำมันไหล น้ำมันกลัว น้ำมันว่าทอน
โอ้ถ้าไต่แมงมันมีเตานี่
เนาะ
อันนี้มันหมดเลย
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหตัวไง
ได้เอียนตัวนึงอ่ะ
แกงกบใส่ไข่มดแดง
แปว
โอ้ คนที่ติดตามของย่างคักเด้
แปว
เอาลงยูทูบใส่ปลาแดกหลายๆใส่ปลาแดกหลายๆ
โอ้ก็ครับ <laughs> อืมกำลังงามเลยเนาะสนุก
อันนี้ปลาสลัดไม่ใช่ปลางู
อืม
แต่ว่าทำไมมันติดรอบ
มันงูคนเรา
ปลา ปลาตองมาดิคนไทยเขาเอิ้นปลาอหย่างแนวนี่
ปลาฉลาด
แม่นดิ
แมน
ปลาฉลาดเลยเนี่ย
นี่แหละปลาฉลาด กินไข่หมูมดตะศาสตร์นี่ปลาฉลาด นะ
อืม โอ้ นี่บักบักนี่สิใหญ่สุดเลย คือว่าถึกเบ็ดเนี่ยวะ โอ้ ปากมันหยังคือเป็นจั่งซี้มันตำอันนี้เลยเนี่ยเนาะ
ตำรอบ
โอ้
ดังเลย
แค่นี้นะ
โอ้ย
นี่ยังไงนะก็จะต้ม
ดังเลื่นดังเลื่น
ปิดฝานี่แล้วมันมาตันแมงดามันอยู่นี่นี่
อู้นี่ลาบแบ่งเลย
<laughs>
ลาบ อู้หมดแดงสุ่มไปไปแย่เอาไม้ได้นี่ฟักเหนียวเหนียวลาบแซ่บเขาด้วยนี่
จั่งใดฟักเหนียวๆเลย
ไว้เคียดออกฟักเหนียวเหนียวลาบ ลาบดิบ ใส่หมดแดงยองออกยองน้ำข้ามดอกเอ้ย
โอ้ อันที่ว่าสุกแล้วสุกแล้วนั่นนะ
ถึงมาแดงทุกเลย
มากินข้าวแรกพี่